จะวาเลนไทน์อยู่แล้วไหนใครยังไม่มีแฟนให้ควงบ้าง แต่ถ้าใครมีแล้วก็เรื่องของคุณมึงนะครับ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
แต่ใครที่ยังไม่มีเนี่ยเรามาหาสาวๆจากเกมโป๊ให้สาวๆช่วยปลอบโยนหัวใจดวงน้อยๆของเรากันดีกว่า เกมโป๊ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีมุมมองสำหรับเกมนี้ที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็มองว่าเป็นเกมที่มีดีแค่ขายฉากพวกนั้น ไม่ก็มองว่าเป็นเกมที่ทำมาสนองตัณหาชายแท้ จริงๆก็ถูกแล้วล่ะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก
Huh?
แต่มันมีดีมากกว่านั้นเว้ย ผมได้เข้าวงการนี้มาเพราะเพื่อนสุดโจ๋คนหนึ่งได้ให้ผมลองเล่น มันก็มาพูดกับผมประมาณว่า เอ็งลองเล่นเกมนี้ดูสิ เกมนี้แม่งอย่างเจ๋งอะเพื่อน ผมก็เชื่อคนง่ายอยู่แล้ว ผมก็ลองเล่นตามดูเลย แล้วมันก็ทำให้ผมได้เปิดโลกใบใหม่ เกมโป๊แม่งสนุกสัส มันหาความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้จากเกมทั่วๆไปเว้ย อาจจะเพราะว่าด้วยความที่มันแบบใส่สุดทุกอย่างลงไปได้อะทั้งเรื่องลามกที่ทั้งแบบเจ๋งว่ะ มึงคิดได้ไงวะ ไม่ถึง อีหยังวะ อะไรของแม่ก็ไม่รู้ เนื้อเรื่องก็แบบว่าโคตรเจ๋งอะ แบบว่าเองจะสามารถหาได้ในเรื่องแบบเนี้ยได้แค่ในเกมโปเท่านั้นเว้ย วันนี้ผมจึงอยากจะมาแนะนำสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเปิดใจกับเกมแนวนี้ กับ top 5 เกมโป๊ในดวงใจของผมเอง จะมีเกมอะไรบ้างไปดูกัน Summer Memory ยอดเกมตลอดกาลของค่ายคาคุระ การันตีความแจ่มด้วยการเป็น top seller มาตลอดหลายปีไม่มีเกมไหนที่แซงขึ้นมาได้ เป็นเกมแนว Time Management โดยเราจะได้รับบทเป็นหนุ่มน้อยสุดแสนน่ารัก ที่กลับบ้านไปหาพี่สาวในหน้าร้อนไงดูอบอุ่นปะ เพื่อไปให้พี่สาวเนี่ยเขาช่วยถูกระจกให้หน่อย ตอนแรกที่เล่นเลยนะ ผมรู้สึกว่าภาพแม่งอะดูโง่ๆไปหน่อยถ้าเทียบกับเกมอื่น แต่พอได้เล่นไปมันจะรู้สึกว่าภาพที่มันดูเป็นจุดอ่อนอะมันได้กลายเป็นจุดแข็งที่รู้สึกลงตัวกับเกมแบบบอกไม่ถูกจริงๆ
Nice.
ใครอยากเข้าวงการเกมโป๊เกมเนี่ยต้องลองดู แล้วถ้าใครติดใจเนี่ยเขาเพิ่งออกภาคต่อมาชื่อ Winter Memory สามารถไปให้สาวๆช่วยถูกระจกต่อกันในหน้าหนาวต่อได้เลยด้วย โคตรเจ๋งอ่ะ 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 Melty Quest จุดเริ่มต้นทุกอย่าง เกมโป๊เกมแรก และเป็นเกมที่ทำให้ผมเข้าวงการนี้แบบเต็มตัว เกมเป็นเกมแนว Turn Based เราจะได้รับบทเป็นลูกสาวของราชาที่ต้องไปปราบเหล่าร้าย ในเรื่องง่ายๆ basic basic แล้วเราก็จะไปเจอกับพวก monster ก็ slime หนวดปลาหมึก orc แล้วก็ลองเดาดูว่าถ้าแพ้จะเกิดอะไรขึ้น ใครชอบเกมแบบแนวแนว เจ อาร์ พี จี นะ เกมนี้สำหรับผมคือในบรรดาแนวแนวตะลุยสู้มอนหาของทำ quest เกมนี้คือเด็ดสุดในบรรดาเกมโปละ ระบบเกมก็โอเคนะก็ดีภาพก็สวยเนื้อเรื่องก็เยี่ยมเลย ก็คือเกมมันเจ๋งขนาดที่ถูกเอาไปทำอนิเมะก็คิดดูแล้วกันว่ามันเจ๋งขนาดไหน Love Esquire เกมนี้จริงๆก็ไม่เชิงเกมโป๊สักเท่าไหร่ แต่ก็แอบแบบแอบทะลึ่งนิดนึง แต่ฉากแบบนั้นก็มีแค่ตอนจบเกมเหมือนเป็น fan service ซะมากกว่า แต่แต่ก็คนทำคอนเทนต์นี้มันชอบเกมเนี่ย ก็ก็ขอใส่มาด้วยได้ปะล่ะ ได้ปะล่ะ เกมเป็นเกมแนว Time Management ผสม Turn Based หน่อยๆ จริงๆ คือผมชอบพล็อตมันมากนะ คือเกมมันคือเราต้องฝึกตนเพื่ออยู่รอดในสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก สี่ เดือนข้างหน้า โดยปกติแล้วเนื้อเรื่องประมาณนี้ก็คือเราต้องเป็นผู้กล้าใช่ป่ะ หรือว่าเป็นอัศวิน แต่ไม่ใช่เกมนี้เราเป็นเบของผู้กล้าแทน แค่พล็อตมันก็เออแล้วเอาจริง ในบรรดาเกมทั้งหมดเนี่ยผมเล่นเกมนี้หลายชั่วโมงสุดละ มันเพลินมากจริงๆ แนะนำแนะนำ แต่สายเกมโป๊จ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่โดนเท่าไหร่ เพราะฉากมันแบบนั้นมันไม่เยอะ แต่ถ้าใครที่ชอบเนื้อเรื่องปั่นๆเพราะกับมีสาวน่ารักน่ารักให้จีบเนี่ย ต้องลองเกมนี้ดู เกมแม่งเจ๋งนะเว้ย Fresh Woman เกมสไตล์ Visual Novel สายอ่านสายภาพสไตล์ ทรี ดี สายเนื้อเรื่อง ผมขอฝากเกมนี้ไว้ในดวงใจด้วย เกมก็คือเราจะได้รับบทเป็นหนุ่มที่ย้ายเข้ามาในเมืองใหม่ โดยเราจะมาตามหาเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อ หรือแม่วะ ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้อะ แต่เอาจริงๆเนื้อหาหลักมันก็ไม่อยู่ตรงนั้นสักเท่าไหร่หรอก ไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่ก็ได้ จุดเด่นของเกมนี้ก็คงเป็นการเล่าเรื่องที่สนุก สนุกนะ อ่านได้เรื่อยๆเพลินๆเลย ฉากพวกนั้นก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว สาวๆนี่ก็แบบน่ารักสุดๆ และยังมีแปลไทยต่างหาก แถมแปลใช้ได้เลยนะ เด็ดเลย ล่าสุดเกมเขาเพิ่งอัปเดตใหม่มาด้วยนะ มีเสียงพากย์กับฉากใหม่เพิ่มมาด้วยอีก โถเอ้ย แล้วตอนตรูทำไมไม่มีฟรา Treasure of Nadia เกมนี้ตอนเล่นจะเป็น ทู ดี อาร์ พี จี เหมือนเกมอื่นๆ แต่พอฉากอย่างนั้นปุ๊บมันจะกลายเป็นโมเดลสาวๆ ทรี ดี แบบแจ่มๆอ่ะ เกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก เราก็แค่ออกตามล่าหาสมบัติแล้วก็เกิดอีเวนต์ต่างๆมากมายกับสาวๆ ก็พอนึกภาพออกเนาะ เอาจริงสำหรับผมผมว่าเกมนี้ gameplay แม่งค่อนข้างแบบเฉยๆอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบซะด้วยซ้ำ แต่ที่ทำให้เกมนี้ติดตรึงใจสำหรับผมเลยต้องยกให้ฉากอย่างพวกนั้นเลย รู้สึกว่ามันทำมาค่อนข้างถูกใจอ่ะ อาจจะเพราะว่าเราชอบโมเดลสไตล์นี้ด้วยก็ส่วนหนึ่ง และจริงๆเขาทำเกมใหม่มาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ใน Early Access ชื่อ The Genesis Order คิดว่าน่าจะเด็ดกว่าเกมนี้อีก มันดูเหมือนแบบมันมีอะไรอัปเกรดขึ้น แต่ยังไม่เคยเล่นนะดิ ก็เลยยังรีวิวไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าใครชอบสาวๆสไตล์ ทรี ดี เนี่ย และชอบมีแบบ puzzle เล็กๆน้อยๆให้แก้นิดหน่อย เกมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่นะ ผมว่า ลองดูลองดู ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วได้ไปลองซื้อมาเล่น หรือมีอะไรสงสัยอยากพูดคุยกัน สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อ และหวังว่าจะได้พบกันใหม่เร็วๆนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่ตรงนี้แหละ บายจ้า